สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะพามา มาขวยกุดจี่เด้อพี่น้อง มาขวยกุดจี่ กิจกรรมนี้เชื่อว่าคนอายุสามสิบขึ้นนี่ต้องเคยเห็นแน่นอน แต่แม่นว่าชนบทอีสานเราเนาะพี่น้องนี่ มาเบิ่งมาเบิ่ง เออจะพามาเบิ่งอิหยัง ขวยกุดจี่ นำอั่นกองอั่นมูลวัวมูลควายหรือขี้งัวขี้ควายบ้านเราล่ะพี่น้อง เพิ่นอาจจะว่ามันอั่น อาจจะคิดว่ามันสกปรก มันบ่ มันบ่ได้สกปรกเดะพี่น้อง สิ่งเนี้ยน่ะ เลี้ยงผมมาจนใหญ่พู้นเดะนี่ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพากินเนาะ พ่อและแม่เรา พ่อ พ่อและแม่เราเพิ่นพากิน มันบ่ได้สกปรกเดะ เพราะว่าอั่นมูลวัวมูลควายนี่มันกินหญ้ากินหยังเนาะ มันบ่ได้กินแนวสกปรกนี่เราก็มาขวยเอานำอั่นขี้งัวขี้ควายที่มันแห้ง ที่มันแห้งประมาณนี้ นี่เห็นอยู่บ่ เห็นบ่ ที่มันแห้งประมาณนี้พี่น้อง เราก็มาเบิ่ง เราก็เคลียร์เอาหน้ามันออก เคลียร์เอาหน้ามันออกซะก่อน เคลียร์เอาหน้ามันออก อือ เอามาขวดเบิ่งอั่นกุดจี่มันอยู่ในนี่ กุดจี่มันสิอยู่ในอั่น ในขี้ดินนี่แหละ แต่ว่าบางคนเขาเจ้าก็เอาอั่นขี้ควายอันนั้นเปียกเปียกก็มีเดะ บางคนก็มักเอาแบบนั้น มันขี้ใหม่ใหม่นี่ ไปเอา พากันเอาอั่นสวิงไปอันนั้นตักเอาแล้วก็เอาไปล้าง อุ๊ย มันแม่นแม่นล่ะบ่แม่น <laughs> บ่แม่นบ่แม่นพี่น้อง อุ๊ย กุดจี่เบ้าบ่นี่ บ่แม่น เอ้า คือบ่เห็นพี่น้อง กองนี้คือบ่มีกุดจี่ เอ้า บ่มีอีหลี เดี๋ยวเราไปเบิ่งอั่น <laughs> กองอื่น มันสิมี พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งนี่
อิหยัง
อุ๊ย แต่ว่ามัน อุ๊ย บ่แม่นอั่น มันนกกินแล้วบ่ เนี่ย โอ้ ดีใจเบิด ว่าแม่นสิได้ ว่าแม่นสิได้หอยไงพี่น้อง โอ้ย นกเอาไปกินแล้ว โอ้ หาใหม่หาใหม่ซั้น พ้อแล้วพี่น้องนี่ มาเบิ่งเรามาลุ้นว่าน่ะขวยนี้มันสิมีบ่เด้อ
ขี้ควายหรือขี้งัว
ขี้ อันนี้ขี้งัวบ่แม่นขี้ควาย
นี่ควายมันลงไปก็ซัก
ต้องขวด โอ้ นี่กุดจี่เบ้า
ก็ซักเอาเถอะแหม
อืม เดี๋ยวขวดหน้ามันออกซะก่อน ขวดหน้ามันออก โอ้ยดินยังเปียกๆอยู่เลย
ให้หัวไก่ขี้
อืมใช่ล่ะ ใช่ล่ะ บ่แม่นเราก็ขี้เลยขี้โดนแล้ว แต่ว่ามันนั่น คือหยังนี่นี่นี่ พี่น้องซูมเบิ่งใกล้ๆ
อิหยังอะ
อืมกุดจี่
เอาทำไมล่ะ
อืมกุดจี่
แม่นอยู่บ่
แม่น
กุดจี่หยังเอิ้น
กุดจี่นูนกุดจี่ นี่ล่ะ สิว่ากุดจี่ขี้มันก็ มันก็ แต่ว่าขี้มันก็ขี้พี่น้องแต่ว่ามันก็เป็นขี้งัวขี้ควายเนาะ คล้ายๆกับอั่นกาแฟขี้ชะมดนั่นล่ะ มันบ่แม่นแนวสกปรกเดะพี่น้องนี่แนวนี้เลี้ยงผมจนใหญ่พู้นเดะนี่ นี่ นี่ กุดจี่นี่ เลี้ยงผมจนใหญ่พู้นเด้อเป็นคนพู้นเด้อ แต่พ่อและแม่เพิ่นพากิน
เอาหอยเด้อนั่นคือบ่เอาแหน่
ไส
นั่น
โอ้ยมันตายแล้ว อุ๊ยมันขี้กระเดือนโอ๊ย
เอาทำไม
บ่บ่ได้ไปใส่เบ็ด เดี๋ยวอั่น พ้ออั่น อันใดเป็นตามีหลายสิควรให้เบิ่งดอกพี่น้อง อู้แม่นบ่นี่ มันลงไปตั่วนี่ แต่กี้อั่น เว้าพื้นแต่กี้เนาะพี่น้อง ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ล่ะเราก็ไปอันนั้น นี่ล่ะเราก็ไปขวยอั่นขี้งัวขี้ควายไปนำ อั่นได้กุดจี่ไปนำ หาหน่อเขียงหน่อ หน่อไม้ คืนมานำยามอั่น ยามคืนมาบ้านจั่งซี้แหมพี่น้อง บัดนี้เราก็มาแกงใส่กันแกงหน่อไม้ใส่กุดจี่ ใส่หน่อเขียงใส่หวาย ใส่สะมะปีว่าซั่นเถาะ โอ้ยบ่บ่มีเห็นอีกเนาะนี่มันก็สิมีกุดจี่แบบนี้แหละพี่น้อง อันนี้ มันสิมีกุดจี่แดง กุดจี่กวาง กุดจี่อันนั้น คามเหลืองอิหยังอีก มีหลายชนิดอยู่เดะแต่ว่ามันบ่เห็นมันเห็นแต่กุดจี่ดำนี่ มันเห็นแต่กุดจี่อันนี้ ใช่ล่ะ โอ้ย มันเห็นแต่ <laughs> มันเห็นแต่กุดจี่อันนี้อยากเห็นหลายอยู่อั่นมีหลายอันอยู่เดะนั่น อุ้ยนี่อืม ใช่ล่ะ โอ้ยไปทางใดแล้ว บ่เห็นนะพี่น้อง ถ้าเห็นนั่นน่ะเป็นตาคือเดี๋ยวจะขัวให้เบิ่งดอกพี่น้องนี่ก็เป็นอันเขาเอิ้นอาหารป่าเนาะ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็จะเอิ้นว่าอาหารป่า แนวนี้อั่น มันบ่แม่นแนวสกปรกเดะพี่น้องมันเป็นแนวกิน แนวกินคนละก่อนแต่พ่อและแม่เพิ่นพากินเนาะจะมีกุดจี่จะมีอิหยังยามยามสิกินเราก็ ยามสิกินเราก็อั่นไปแช่น้ำไปแช่น้ำไปจักหน่อยให้มันคายขี้คายหยังแล้ว เราก็เราก็แกะออก แกะเปลือกมันออกแล้วก็เอาอั่น เอาอั่นมือบี้ขี้มันออกจั่งซี้นะมันก็สิกินได้เอาไปคั่วเอาไปแกงใส่หน่อไม้จั่งซี้แหม จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปหาเฮ็ดอิหยังต่อไป ก็จั่งมาลุ้นกันเนาะครับสวัสดีครับ ไป